มึงเคยเห็นกล้วยไหมล่ะสัตว์ตู่สี skin กล้วยไอ้เหี้ยเหลืองเหลืองเหลืองไงสัตว์
กล้วย
ออฟทูบดอกบานาน่า
บันนาน่ะ
ทิ้งกล้วย
Can you touch my dick?
Fuck off.
คุณในเซิร์ฟหายไปไหนหมด
คักสตอมอินาพิษ
จะเล่นเซนซองแต่คงไม่ได้เล่นแล้วกูนั่งปั่นงานแล้ว
ได้ข่าวจะโดนแขวนนี่
ใคร
ใคร
กูไปเช็คดู
ใครแขวน
อะไรแขวน
ว่า
อะไร
โอ้
ที่กอน
ว้าวพี่กร
เห็นสเปค Stalker 2นี่กูคิดหนักเลย
ทำไมวะ
Ryzen 7พื้นที่150 กิก RX 57 XT พ่อ
มาถึงก็เล่นใหญ่เลยยังไม่ RX 570
สวัสดีค่ะ
RX 5700เหรอวะ
มึงมีสภาพ minimum
ตอนแรกกูจะผีแล้วกูว่าไอ้เหี้ยกูเห็น Stalker 2มาไม่ผีแม่งแล้วเป็นฟิวกูผี Stalker เห็นสเปค Stalker แบบ
คิดแป๊บ
ปาดเหงื่อ
สรุปมึงจะ pre-order เกม
คือกูอะใจกูอะกูอยากไปทีม Stalker เว้ย
อ่า
เออเพราะกูอยากเล่น แต่ว่าไอ้เหี้ยถึงแม้ว่าปีหน้ากูอาจจะได้โน้ตบุ๊กก่อนปีหน้าก็ตามแต่กูก็แบบแม่งไอ้เหี้ย
แม่
ดูพื้นที่มันดิมึงดูพื้นที่มันกินดี150อะ
ฮะ
150 150กิกอะดูดิกินที่150กิกเกินสัตว์
คือ
เขาเดตี้ชัดๆ
ไอ้เรื่องสเปคกูอาจจะไม่ห่วงแล้ว เพราะว่าไอ้ตัวไอ้โน้ตบุ๊กที่กูเล็งไว้อะมัน RTX 3060อยู่แล้ว
พีเล็กเลย
ตัวไหนครับ Acer
จำได้แล้วไปแต่มันราคามัน
ASUS หรือ Lenovo มันจะมี2เจ้าอยู่ที่ตอนนี้
ASUS เลยมั้ย
ไม่เชื่อว่ายี่ห้อ
3060 3060 มีของ ASUS Lenovo Acer
อันนี้ขายวันไหนอะสักไอเนี่ยไอเกมเนี่ย
Stalker มาปีหน้าเลย
ปีหน้า
2023
ไอเหี้ยทำไมใช้สเปคโหดจังวะ
22เอฟยูเอาอันเดียวอันเดียวห้า
ก็เหมือนนั่น
ใช้โหดจังอะ
ฮะ Unreal 5
ขั้น
เรียว5ออกแล้ว
ขั้นต่ำใช้ GTX 1060 เลยเหรอ
เดี๋ยวนะ
โอ้แรม8 Core i5 7600นี่ยัง7,600นี่มันยังไง
ดูแล้วกันไอ้เหี้ยอันเดียวห้าจะขนาดไหนอะ
เดี๋ยวนะ Stalker ใช้ Unreal 5หรือวะเฮ้ยเฮลิคอปเตอร์
ใช่ใช้ Unreal 5นี่ไง
นี่
Unreal 5 Unreal 5เลย
เย็ดเก้
Ryzen 5ด้วยประเด็น Ryzen 5ด้วย
ยังต่ำคือ Ryzen 5 Gen 3ใช่ไหม
สูงสุด Ryzen 7ใช่ Ryzen 5เฉยๆเลย Ryzen 1600 เองเลยไม่มี Gen 3
ตั้ง แต่ซีรีส์หนึ่งสินะ
ไอ้เหี้ยการจอ160จิกอย่างจะร้องเลย
ไอ้แล้ว Stalker ภาคใหม่มีวิดีโอออกมาให้ดูยังอ่ะ
มีแล้ว
มีแล้ว
กูไอ้นี่ไอ้เหี้ยเมื่อวานกู ง่วงกูเลยเข้าไปนอนก่อนแล้วกูก็ตื่นมาตี 2แล้วนั่งไล่ดู
แล้วเขาบอกว่าตัวละครนี้จะไม่มีการเอาออกใช่ปะไอ้พวกไอ้ unit ต่างๆอะจะอยู่ที่เดิมใช่ไหมไม่เอาออกใช่ปะ
กูไอ้นั่นอ่ะกูรู้แต่ว่าต้องเป็นกันเท Metro อ่ะเหี้ย Metro แบบไอ้นั่นอ่ะ Stalker
เออ Metro จริง
เปลี่ยนกล้อง
มันกับคุณภาพ
โอ้
แต่ว่า มีเรามีสงคราม
Stalker แม่งสเปคโหดจริง
พอลบได้ไง
มาปุ๊บไม่หยิบD36มาเลย
คือยิงที่เราติดเดียวฮอกยิงเลยอ่ะโคตรเท่เลย
ปิดแปะ
แหวกันเลยอ่ะ
ตอนนี้มันไม่ควรเวอร์อย่างนั้น
เอาอะไร
ไม่เป็นไร
ได้
ในไอ อะไรวะ Metro มีนี่เลย
เส้นฟิวไอสัตว์ยัดแม่งหักมือใคร
หวังว่าเขาจะทำแบบ
สวัสดีค่ะ
โลกเปิดได้อย่างที่เขาโม้ไว้ตอน
Outer Worlds 2เปิดการเหรอ
Outer Worlds 2ไอ้เหี้ยตอนแรกกูนั่งดูแม่งแบบ art เกมแม่งแบบเฮ้ยแม่งตอนแรกกูดูของเกมวิดีโอแม่งก็บอกกันเฮ้ยที่ Outer Worlds บอกว่าแต่แบบไอ้เหี้ย art style ไม่อย่างงี้มีแม่งพอมันมาตอนจบแม่ง Outer Worlds 2
คนชอบพอ แต่แม่งก็ mediocre ชิบหาย
เขาบอกภาคแรกจบไปไหน เขาบอก main quest มีประมาณ6 quest อะ
น้อย
ฮะ main quest
แล้วมึงก็ยิงได้ทุก quest ไล่ยิงยิงได้ทุกอย่าง
แต่แมน
ว่าตอนแรก
อะไรนะ
มึงว่าอะไรนะตอนแรกใครขึ้นอะไรนะ
เดี๋ยวกูบอกลงมาล่าง
อะไรนะ
ลงมาล่าง
โอเค
แล้วก็เกมอะไรวะเมื่อวานเปิด Back 4 Blood ก็จะมี beta
เดี๋ยว
ตอนนี้ระวัง sniper นะ
กูนึกว่า Back 4 Blood มัน เลิก beta ไปแล้ว
Factory มี sniper อะระวังด้วยฮะ
เมื่อวานกู enlist เกมไปสองสามเกมไม่ใช่มันมีเกม side scrolling โคตรน่าเล่นนะเกม
สวัสดีค่ะ
แล้วก็อันนี้ด้วย ไอเกมใหม่ beta เกมท่องดาว
Starfield
กาฟิลท่องดาว
Starfield
อ๋อได้ยินว่ากาฟิล
Skyrim บนอวกาศ
อ๋อ
แล้วมันก็จะขายได้อีก20 ปี
Skyrim บนอวกาศ
แต่อันนั้นมันเพิ่งเปิดนะมึงไอ้เหี้ยไอ้อะไร expansion ใหม่ของเอสของเพิ่งเปิดนะ
เสร็จละ
เนี่ย เกม Replaced โคตรน่าเล่นไอ้เหี้ย art โหโคตรสวยไอ้สัตว์สวยสัตว์ โคตรน่าเล่น
What the fuck
น่าเล่นสัตว์อะกูนั่งดูตัวเปิดเมื่อวานยกโคตรน่าเล่นน่ะ ชอบ art มากเลยมัน art แบบแนว cyberpunk apocalypse อะโคตรสวย
ดิเพ
Skyrim อวกาศ ว้าว
ทุกอย่าง
Replay ตอนแรกผมนึกว่าเอ็นึกว่า The Last นะ ไม่มีข่าวเลย
เรียบร้อย
แล้วเกมนี้ก็มาแล้วกูก็โคตรตกใจ
แนวนี้ไหม
หก
แนว
6 6 คูณ 48
Deus Ex วะ
BSC Tag 648
เกมอะไรอะ
เกมเนี้ยแม่งโคตร art เกมแม่ง art สัตว์อะกูอยากซื้อมากเลยเพราะว่าแบบผู้พัฒนาเกมมันเยอะโคตร
คือสควอต
กูบอกเลยนะ
เกมนี้มัน co กับ Brigador อยู่นี่
ล่ะ
เออมันมีตัวละครในเกมเชียร์นี่เป็น pilot เป็น Brigador
เกมมันโคตรแบบ Deus Ex อะแต่แบบภาพ
Deus Ex
มันเหมือน
Deus Ex แต่ฝันร้าย
เหมือนมึงแบบภาพแบบมึงไม่ต้องห่วงอะกราฟิกอะคือแบบเหมือนมึงไปยำกราฟิกอะใส่อะ
โอ้โหลายตาชิบหายบอกเลย
gameplay เหมือน Deus Ex
แม่งโคตรลายตาเลยนะถ้าอย่างงี้แบบใครแม่งปวดตาชิบหายเลย
เดี๋ยวถ้าคุณจะซื้ออะคุณจะซื้อพร้อมแถมซาวด์แทร็กไปด้วยเลย support ผู้พัฒนา เกมโคตรเนี่ย
ไป
สวย
มันไม่เชิงสวยมันกราฟิก มัน art อะมันเป็นศิลปะอะไอ้เหี้ย ภาพศิลปะอะไม่สามารถแบบพูดเทียบเลยได้อะ
แล้วในกลุ่มน้ำนิก้าระเบิดตัวถามเหี้ยอีกอะแอมไทยแลนด์
อารมณ์โม
เหี้ยอะไรอีกอะ
ทำไมวะ
ก็มีคนไปถามไม่มีคนไปตั้งโพสว่า I am Thailand ask me anything โอเคมึงประเทศไทย
เออ นิก้าโมเมนต์ไอ้
อะฟิล์มคุก
โบสามไม่ขายแล้วนะกลับมาดู
มันเอาไอ้นี่เอากลับไปนี่อยู่
กลับไปพัฒนาต่อ
อะไรเอ่ย
โบสาม
ไอ้นี่เฮลิคอปเตอร์
คนไทย
กลับไปทำต่อเหรอ
แล้วไอ้เหี้ยตอนแรกว่าก็ตายหนักไปแล้วก็จะคือ2 0 2มาก็ตายหนักเลย
เล่นแล้วเล่นแล้ว
ชิงแย่ง
What a night man playing the big crowd. What going
What is he going to say?
What opinion on African American people?
บ่อย
แล้วไอ้มันจะเอาตัวละครที่แบบตัวที่โหดที่สุดในเกมมันยังไว้อยู่ใช่ไหมไอ้ตัวอะไรหายตัวได้แล้วมันตีแรงมาก
ไอ้เหี้ยเมื่อวาน Square Enix โดนด่าแต่ไอ้เหี้ยเกมไม่อย่างน้อยอ่ะเกมแม่งแบบเปิดมาประมาณ 40 วิต่อเกมอ่ะโอ้โหโดนด่าตอนนี้
ออกตัวพาร์ททำเลย
ทวิตเตอร์แม่งก็โดนปิดอะไรอ่ะ
ฉากเปิดของ Stalker 2มันคิดถึง Metro เลยวะ
มันโดนด่าไอ้เหี้ยโดนด่าโดนด่าโดน harass หายจนโดนปิดทวิตเตอร์มันต้องปิดทวิตเตอร์
อย่างเหี้ยเลย
แต่เอ๊ะแต่เมื่อวานไหนเกมน่าเล่นเกมหนึ่งอ่ะกูเห็นคือไอ้นี่ ที่มันเป็นอะไรวะ ไอ้ Guardians of Galaxy อ่ะ
อ๋อใช่ใช่น่าเล่นอันนั้น
น่าเล่นน่าเล่น
มาโคตรเงียบเลยมาโคตรเงียบแต่น่าเล่นมาก
ดีแล้ว
มันเขาบอกว่าเป็น Final Fantasy Final Fantasy แบบไอ้นี่ แบบมาวิลไอ้เหี้ย กูชอบ
มาโคตรเงียบกระแส ไม่มีใครจะรู้ไม่มีใครรู้ว่าจะมีเกมบ้าเนี่ย
เกมที่มีชื่อว่า
เกมนอกกระแสแบบนี้แต่ดี
ใช่ใช่
โคตรเซอร์ไพรส์อ่ะ
น่าเล่นนะ
ตึง
เขาบอกว่าจะพยายามทำให้เป็นแบบมีสลักตัวเองเหมือนพวกหนังคอม เพราะว่า
เดี๋ยวแต่ก็ต้องคงความเกาของ นี่ด้วยนะเว้ย
ควร
คงความกวนตีนของไอ้
Star-Lord
Star-Lord
มันจะมีแบบมีให้เลือกในเรื่องอะไรเดี๋ยวกูจำได้ดูฉากเมื่อวานแม่งแบบอะไรวะไอ้ Rocket อ่ะมันจะไอ้อะไรวะ
แล้วคูณ
ไอ้ไม่ใช่ไอ้ตัวไอ้นั่นอ่ะไอ้ตัวกล้ามชื่ออะไรนะ
ไอ้เขียวๆอ่ะ
ไอ้เด็กดู
เด็ก
เด็กใช่ไหมมันจะสามารถเลือกได้มันจะมีฉากหนึ่งไว้ที่แบบมันจะมีทางเปิดแบบสะพานอ่ะอยู่ตรงข้ามใช่ไหมมันสามารถเลือกได้ว่าให้เด็กอ่ะโยน rocket หรือจะให้ปล่อย rocket แม่งดูใน trailer แม่งโยน rocket ไปเนี่ย ข้ามฝั่งเลยแบบ
ยึด
แล้วแม่งก็แบบแล้วก็ ไอ้นี่อ่ะ Rocket remember ดิ
Rocket remember that คลาสสิก
โคตรชอบ
ถ้ามันมีขึ้นอย่างนั้นเหรอ
มันไม่ใช่แต่ว่ามันเป็นแบบมันบอกว่าไอ้ Rocket อ่ะจำการกระทำเรา มันจะเกลียดเราหรือยัง
เกลียด
ก็ไปทำ
ระบบคามา
แล้วก็ตอนแรก
จะมึงลงมาระหว่างคิวกันเองใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็ดีดูดีนะ
relationship ในทีม
แล้วก็ไอ้นี่ ตอนแรกอ่ะ
เอาก่อนเลย
ตอนแรกอ่ะที่จะไปทำภารกิจตังไม่พอไปซ่อมยานนะรู้ไหมไปทำอะไร ไม่เอา rocket ไปขาย
เกมอะไรวะ
โคตรเหี้ย
เอาเลขคูณไปขายเลย
Stupid เลย
คือยังไงไม่เข้าใจคุยเรื่องอะไรกันเกม
เกม
อะไรอะ
ส่งไอ้นี่มาให้หน่อยดิ
Guardians of Galaxy นะ
นั่นแหละเป็นเกมนะ
ไม่ Guardian Tales Guardian Tales
อ๋อเดี๋ยวมึงจะเอาแล้วคูณไปขายไม่ได้นะฮัลโหล
ขายได้เว้ย
ในแชทหน่อยจิ
มันเป็น Easter egg เลยเอาแล้วคูณไปขาย
เปิดลุก
ดีไซน์ตัวละครสวย
New his look
ไม่ได้ base comic กับ base หนังมาสวยแล้วก็ดีในสไตล์มันอะ
ไม่ดูเรกมันดู cyberpunk ยังวะ
เออนี่เลยฟังที่บาท
มันไม่ใช่รอยสักแล้วมัน
มีใครเล่นสักใครเล่นนั่นนี่บ้างนะไอ้ Stalker ใครเล่นเกมบ้าง ใครเล่น Stalker เกมบ้าง Stalker
ถ้ากูเล่นแบบ base เกมได้อะถ้าพวกมันต้องไป
ไม่ base เกมเลย base เกมเลยคืออยากจะถามตอนโซน base เกมของ Stalker 2เล่นปะ ภาคสอง คือมันปล่อยเราให้ออกไปเดินทุ่งกว้างใช่ไหมเราทำไงต่อคือไม่ผ่านตั้งแต่จุดเกิดสตาร์ทเลยอ่ะมันให้เราจะไปทำอะไรอ่ะคือไม่เข้าใจ
เรา <laughs> ดูเครื่องเหรอ ไอของอะไรอ่ะ
ภาคสอง
เอา rocket ไปขาย
เกียร์สกาย
คิดสกายเออ
เป็นสกายอ่ะ